กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม thecursedzone ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นสายฟรีห้ามพลาดนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ ติ๊กมาที่รหัสส่วนลดครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 tier นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier SSS กันเลยนะครับผม ตัวละครใน tier นี้นะผมจะมีทั้งหมด 5 ตัวละครนะครับ จะมี 4 ตัวละครจะเป็นระดับ SSS นะครับผม แล้วก็สุคุนะจะเป็นระดับ SS นะครับ ตัวละครพวกนี้นะผมเราไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะผมยกเว้นตัวละครสุกุนะนะครับผม ตัวนี้สามารถสุ่มหาได้จากตู้การันตี ส่วน 4 ตัวการ์ดสีเหลืองนะครับผมไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะ สามารถหาได้จากกิจกรรมและจากการเติมเงินสะสมเท่านั้นนะครับ ถ้าใครนะผมมี 5 ตัวละครนี้อยู่ในทีมนะครับ สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะผมสามารถเล่นได้ทุกเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็น PVP PVE ไต่หอคอย ลง dungeon สามารถเล่นได้หมดนะครับหรือว่าเป็นตัวละคร meta เลยก็ว่าได้นะ 5 ตัวละครนี้นะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 ของทุกเซิร์ฟต้องมี 5 ตัวละครนี้ในทีมครับผม ลองไปดูได้ครับผม อันดับ 1 อันดับ 2 ทุกเซิร์ฟมี 5 ตัวละครนี้ทุกทีมแน่นอน ถ้าใครมีตัวละครพวกนี้อยู่ในทีมก็อย่าลืมหาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะแล้วก็ทำการเลื่อนขั้นให้กับตัวละครด้วยนะครับ ตัวละครเก่งแน่นอนครับผมพวกนี้เล่นได้ทุกเนื้อหา ต่อไปจะเป็น tier SS ตัวละครใน tier SS นะครับผมก็จะเป็นตัวละครระดับ SS ทั้งหมดเลยเนาะเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับผม แต่ตัวละครนานามินะครับเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้ rate แล้วก็ตู้กาชาทั่วไปได้นะครับ แนะนำเลยนะครับผมถ้าใครมีตัวละครพวกนี้อยู่ในทีมนะผมสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับ PVE PVP ลง dungeon ไต่หอคอยเล่นได้หมดครับผมเกมนี้มันมีระบบอัพขั้นให้กับตัวละครอยู่เนาะตัวอย่างตัวละครของเราเป็นตัวละครระดับ SS พอเราหาเศษหาอะไรมาครบนะผมมันจะมีให้เราเลื่อนขั้นเป็นตัวละครระดับ SSS อยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะถ้าใครเปิดได้ตั้งแต่ต้นเกมก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมอย่าลืมหาดงหาดาวมาอัพตัวละครด้วยนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นตัวละครด้วยนะ ต่อไป tier S นะครับผมสำหรับตัวละครใน tier S นะผมแนะนำนะครับถ้าใครจะปั้นนะแนะนำตัวละคร4ตัวที่เป็นระดับ SS แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ผ้าปิดปากนะครับผมตัวนี้ก็ปั้นใช้ยาวได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละคร tier นี้นะครับผมปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะแต่มันจะเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกมแค่นั้นนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำหาตัวละครตัวซ้ำนะครับเพื่อทำการอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับ ต่อไปตัวละคร tier A นะครับผม tier นี้นะครับถ้าใครจะปั้นใช้นะผมแนะนำให้ปั้นตัวละครที่เป็นพวกสาย damage แล้วก็สาย support นะครับผมสำหรับตัวละคร tier A เนาะมันจะใช้ดีตอนต้นเกมนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็แนะนำให้อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะต่อไป tier B tier B ก็แนะนำให้ใช้ตอนต้นเกมพอครับผม tier C นะครับผม tier นี้ก็มีไว้ติดใน ID ก็พอแล้วนะครับผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผมเราควรหาตัวละคร tier ไหนนะครับถ้าใครเป็นสายเติมเงินนะครับผมเนาะจะเป็นสุลต่านหรือว่าเติมไม่เยอะก็แนะนำให้หาตัวละคร tier SS เลยเนาะเพราะว่าเราได้จากการเติมเงินนะครับผมแล้วก็จากการสะสมการเติมเงินเนาะถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมให้ทุกคนมาเปิดนะครับผมเปิดหาตัวละคร tier SS ก่อนเนาะให้ได้ตัวละครที่อยู่ใน tier SS ก่อนแล้วค่อยไปเติมเอาพวก tier SSS นะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับควรหา tier ไหนหา tier SS นะครับผมตัวละครพวกนี้เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาทั่วไปได้เลยนะครับเปิดให้ได้สัก 2-3 ตัวนะครับผมสามารถเล่นได้ยาวเลยนะแล้วก็เกมนี้นะผมมันจะแจกตั๋วกาชาเรื่อยๆนะครับผมให้เราสุ่มเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ tier list ตัวละครนะครับผมใครที่เป็นสายเติมน้อยสายฟรีก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับผมว่าเราควรหาตัวละครใน tier ไหนเนาะแนะนำให้ดู tier list ไว้เป็นแนวทางในการปั้นตัวละครและการอัพตัวละครไว้ใช้งานนะครับ ต่อไปเราควรรี ID ตอนไหนเล่นถึงด่าน 4-1 ไม่ต้องเล่นต่อครับกดย้อนกลับออกไปครับ ออกมากรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปเลยนะครับกรอกโค้ดเสร็จแล้วก็ออกมารับของที่ตรงเมลตรงนี้เนาะแล้วก็กดรับของที่เป็นกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับผมที่เป็นจุดแจ้งเตือนสีแดงเนาะกดรับให้หมดเลยนะกดรับให้หมดเลยนะครับผมที่เป็นพวกแจ้งเตือนสีแดงตรงนี้นะครับจากนั้นเราจะได้ตั๋วกาชามา40ใบนะครับแล้วก็จะได้เพชรมาประมาณ 1,300 กว่าเพชรนะครับแล้วก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชาตู้การันตีพวกนานามิแล้วก็สุกุนะมา3ใบนะครับผมโอเคผมจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชาได้เลยครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ rate นะครับผมของสุคุนะเนาะให้เรามาสุ่มตู้นี้ก่อนครับผมตู้ทั่วไปตรงนี้เนาะ เราจะได้ตั๋วกาชามา 40 ใบใช่ไหมครับผมมาดู rate ในการออกตัวละครกันเลยเห็นไหมครับจะเป็นตัวละครระดับ SS ทั้งหมดเลยนะ rate ในการออกก็ 0.13% นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของทุกคนแล้วนะ ถ้าสุ่มแล้วไม่ออกก็รี ID แค่นั้นครับผมตัวละครระดับ SS ระดับ S ระดับ A มีหมดนะครับผมในตู้นี้เนาะแล้วก็จะมีตู้ rate ของนานามินะผมเราสามารถเลือกได้นะจะเป็นพวกตัวละครระดับ SS นะครับผมอันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะถ้าใครดวงดีนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาตู้นี้เลยเนาะ40 ใบครับผมโอเคเปิดไปครับว่าจะได้ตัวละครระดับ SS หรือว่าพวก tier สูงๆไหมนะครับผมมาดูครับออกเป็นเศษตัวละครระดับ S นะครับทุกคนเอ้ยได้ตัวละครระดับ S ครับผมคาโมะตัวนี้อยู่ tier S นะทุกคนสุ่มอีก10 roll ต่อไปครับมาลุ้นดูว่าผมจะได้ไหมนะกดข้ามไปโอ้โหไม่ได้ครับผมได้แต่ตัวละครระดับ A เนาะ อีก10ใบครับผมสุ่มไปกดข้ามไปเลยครับ โอ้โหไม่ออกนะทุกคนออกแต่ความทรงจำแล้วก็เศษตัวละครระดับ S เนาะ10ใบสุดท้ายครับมาลุ้นดูได้ไหมครับไม่ได้ก็รี ID แค่นั้นโอ้โหไม่ออกเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตู้นี้มันจะแจกเราสุ่ม100 roll นะทุกคนลองสุ่มดูได้เลยเนาะมันจะการันตีตัวละครระดับ S อยู่เนาะแต่ส่วนมากมันก็ไม่ออกหรอกนะมันจะออกพวก เศษตัวละครระดับ A แล้วก็ระดับ B นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวละครกันเลยผมได้ตัวละครมา3ตัวนะระดับ S นะครับผมคาโมะเนาะคาโมะตัวนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวผู้หญิงระดับ S นะครับผมตัวแรกเนาะตัวเกมมันจะแจกฟรีนะครับผมได้ทุก ID นะครับพอเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับผมรี ID ครับวิธีการรี ID กดออกเข้าเกมใหม่ครับเกมนี้จะมีวิธีการรี ID อยู่2แบบนะครับผมแบบที่1ก็ให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครนะครับกดเลือกได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ19เซิร์ฟเวอร์เนาะหน้าวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับให้ทุกคนเลือกหาเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรี ID ได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการรี ID แบบที่ 2 ให้เรามาที่บัญชีตรงนี้ครับแล้วก็กดยืนยันนะเพื่อทำการออกจากบัญชีปัจจุบันแล้วก็ให้เรามาที่ ลงทะเบียนตรงนี้ครับจากนั้นก็ให้เราใส่บัญชีที่เราต้องการที่จะลงทะเบียนบัญชีได้เลยเนาะผมแนะนำให้ใส่แบบมั่วๆไปก่อนเนาะใส่เพื่อความรวดเร็วนะผมในการรี ID นะครับพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินตรงนี้ได้เลยเนาะใส่บัญชีที่เราสมัครเมื่อกี้ผมกดล็อกอินได้เลยจากนั้นก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการรี ID ก็เล่นถึงด่าน 4-1 นะครับผมไม่ต้องเล่นต่อเนาะออกมากรอกโค้ดออกมารับของจากเมลรับของจากกิจกรรมต่างๆนะครับจากนั้นเราจะได้ตั๋วกาชามา40ใบนะครับผมเราก็จะได้เพชรมาประมาณ 1,300 เนาะจากนั้นก็ให้เราไปสุ่มหาจากตู้กาชาได้เลยนะครับผมสุ่มให้ได้ตัวละครระดับ SS นะครับผมสำหรับสายฟรีเนาะถ้าใครเป็นสายเติมเงินก็สุ่มให้ได้ตัวละครระดับ SS สัก 2-3 ตัวนะผมจากนั้นก็เราค่อยไปเติมเอาตัวละครพวก tier SSS นะครับผมถ้าเราสุ่มหาตัวละครแล้วไม่ออกก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าเราจะสุ่มได้ตัวละครตามที่ต้องการแล้วก็ตัวละครพวก tier สูงๆนะครับสำหรับวิธีการรี ID ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม thecursedzone เกมมือถือมหาเวทจัดทีมต่อสู้แนว Turn Based มาใหม่นะครับผมเล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะทาง iOS และ Android ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ